ข่าวสารอะไรก็จะรายงานให้ทราบ นะฮะ พอดีแฟนเอาชื่อ ไปซื้อรถแต่โดนยึดแล้วแต่ต้องจ่ายค่าส่วนต่างนะ อ้าวโอเคครับชื่อใครเป็นเจ้าของในการซื้อ นะ ใครเป็นเจ้าของในการซื้อรถ นะ ไฟแนนซ์เขาไม่สนใจนะครับว่า ใครใช้เนี่ย แต่ในสัญญาเป็นชื่อใคร นะครับใครทำสัญญา คนนั้นต้องรับผิดชอบ ถือเป็นคู่สัญญา นะครับ ค่าส่วนต่างค่าอะไรนี่เขาจะไม่ไม่ไปไล่เอากับคน นะคนใช้หรอกครับ เขาจะไล่